สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ อันนี้ก็ปีเก่านะคะ มิสแกรนด์ 2002 นะคะ ที่ต้าวหยองวงระเบียบวาทะศิลป์ไปขึ้น เวทีมิสแกรนด์นะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะกำลังไป standby อยู่ที่กรุงเทพวันที่ 26 เมษายนนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ วงระเบียบวาทะศิลป์ก็ โด ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูบรรยากาศเก่าๆกันนะคะว่า ต้าวหยอง หรือว่ามิสแกรนด์นะคะที่ขึ้นที่เข้าไปดูกันนะคะยายก็งงอยู่ว่าต้าวหยองขึ้นประกวดมิสแกรนด์หรือเปล่าทำไมเสียงเชียร์เยอะจังนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจน้องนะคะในมิสแกรนด์นะคะ ต้าวหยอง ยุคลเดชด้วยนะคะแล้ววงระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวยายวันจะเอาคลิปมิสแกรนด์ปี 2023 นะคะ มาให้ FC พี่น้องได้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
และขอประชาสัมพันธ์ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ รอบ finale นะครับ บัตรเรามี 2 ราคา 1,500 บาท
ไม่ต้องเอาหรอกพวงมาลัยอ่ะ
ท่านไหนสนใจ
ไม่ต้องเอาหรอกพวงมาลัยอ่ะ ลาโทษนะคะ
ต้นไปนะครับหรือว่า
ที่หลังเอามาโอยมา
แฟนเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ และนอกจากนี้วันที่ 29 เมษายนรอบ run through ซ้อมเสมือนจริง บัตรจำหน่ายหน้างานเท่านั้นนะครับ หน้างานเท่านั้นวันที่ 29 เริ่มจำหน่ายบ่ายโมงบ่าย 3